ทรงมีพระราชปฏิสัณฐานกับนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยา โอกาสนี้ นายสีจิ้นผิงกล่าวแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสขอบคุณ และทรงกล่าวถึงการต้อนรับที่อบอุ่น ทรงรู้สึกยินดีที่ได้มาเยือนจีนอีกครั้ง ได้เห็นความเจริญก้าวหน้าและความสวยงามของกรุงปักกิ่ง
ก็ขอขอบคุณ ท่านประธานาธิบดีและ และ ภรรยาที่ ให้การต้อนรับอย่าง อบอุ่นและเป็นมิตร ซึ่ง ข้าพเจ้า ก็ยินดี ที่ ได้มีโอกาส มาเยือน อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้ มา หลายครั้ง และได้เห็นความเจริญ ก้าวหน้าความสวยงาม ของเมือง ดังที่ท่านได้เคย พูดไว้ ที่ ท่านได้ไปเมืองไทยเมื่อเร็วๆนี้